ขอบคุณพระเจ้า สำหรับเช้าวันนี้นะครับแล้วขอบคุณทางผู้บริหารและทางทีมงานศาสนกิจ ที่เลือกเพลงได้ ครบถ้วนตามที่ผมจะพูดวันนี้ จบ <laughs> ชักเกเรแล้วนะครับ <laughs> ที่จริงจะใช้คำว่างานชนะก็ได้งานสำเร็จก็ได้ณปัจจุบันนี้ผมไม่ได้อยากจะเอาชนะใครแล้ว ถ้าอยากจะทำอะไรก็อยากจะทำให้สำเร็จ เท่านั้นเองไม่เอาชนะ แต่ พระธรรมตอนนี้จะบอกเราว่าถ้าเราทำงานก็ดีหรือเราผ่านเหตุการณ์ต่างๆก็ดี ถ้าพระเจ้าทรงนำ แล้วเราทำเป็นทีมด้วยเชือกสามเกลียวอย่างที่เป็นเพลงที่เราร้อง สามเกลียวเกลียวที่หนึ่งก็คือพระเจ้า เกลียวที่สองก็คือตัวเรา เกลียวที่สามก็คือผู้ที่ทำงานร่วมกันกับเรา นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆเลย ในการดำเนินชีวิตเราเองต้องผ่านบางสิ่งบางอย่างบางเหตุการณ์บางสถานที่โดยที่เราเองจำเป็นต้องไปจำเป็นต้องทำ แต่พระธรรมตอนนี้บอกเราว่าไง คนอมาเลก ยกมารบกับคนอิสราเอล แสดงว่าระหว่างทางนั้นมีผู้ที่ ต้องการบางสิ่งบางอย่างจากเรา แล้วไม่ใช่มาขอดีๆมารบมาเพื่อที่จะทำร้ายเรา เราจำเป็นจะต้องตอบสนองอย่างไร นะครับ สิ่งนี้ก็เกิดกับเหตุการณ์ปัจจุบันของเราเวลาเราทำงานใช่ไหมครับมีความต้องการของคนอื่นที่เราตอบสนองได้กับตอบสนองอาจจะไม่ได้ก็ต้องหาทางออกให้ดีๆนะครับ แต่ เมื่อเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับอิสราเอล โมเสสซึ่งเป็นผู้นำในขณะนั้นก็สั่งโยชูวาให้เลือกชายฉกรรจ์ออกไปสู้รบกับพวกอามาเลก ส่วนตัวท่านเองนั้น ท่านเอง จะไปยืน ถือไม้เท้าของพระเจ้าอยู่บนยอดภูเขา เพื่อที่จะให้ พระเจ้าเป็นผู้ที่ ทรงนำและประทานชัยชนะ เพราะว่าถ้าเราดูเหตุการณ์ในสมัยนั้นเราพบว่าใครที่ชำนาญทางการรบมากกว่ากัน ระหว่างอิสราเอลกับอามาเลก ถ้าเรารู้ประวัติเราจะพบว่าอิสราเอลเป็นทาสอยู่ในอียิปต์400 ปี เวลาเป็นทาสอียิปต์จะให้เราให้อิสราเอล ฝึกเป็นทหารเข้มแข็งไหม คงไม่ใช่ แต่อามาเลกเป็นผู้ที่อยู่และเป็นผู้ที่ คล้ายๆว่าชำนาญทางการรบมากกว่าแน่นอน ถ้าอิสราเอลไม่พึ่งพระเจ้า อิสราเอลจะไม่มีทางชนะ เพราะฉะนั้นโมเสสก็ แบ่งอำนาจบางส่วนที่จะต้องทำให้โยชูวาเป็นผู้ทำ และส่วนตัวท่านกับ อีกสองคนนะครับ ก็คืออาโรนกับเฮอที่จะไป เพราะฉะนั้นแบ่งงานกันทำแล้วนะครับ ทีนี้ แสดงว่าขณะที่โมเสสขึ้นไปบนภูเขานั้นสิ่งที่โมเสสต้องทำก็คือว่ายกมือขึ้น ยกมือขึ้น ยกมือขึ้นทุกครั้งที่ยกมือขึ้นอิสราเอลจะได้เปรียบจะชนะ แต่ทุกครั้งที่พอเมื่อยเอามือลง อิสราเอลก็จะแพ้อามาเลกก็จะชนะ ต้องถามเราเองทุกๆคนไม่ว่าผู้นำหรือผู้ที่ปฏิบัติงาน ถ้าเรายกมือขึ้นตลอดเวลาเราจะยกอยู่ได้นานไหม น่ากลัวใช่ไหมครับ ถ้ามีไม้เท้าอยู่ด้วยก็ขึ้นอยู่กับว่าไม้เท้านั้นหนักมากน้อยแค่ไหนใช่ไหมครับ สองมือ ลองทำดูแล้วเราจะรู้ผมเคยถูกทำโทษ ให้กางแขนแล้วเอาชอล์กวางอย่าให้ชอล์กตก อันนี้คือความน่ากลัวในอดีต เพราะฉะนั้นสิ่งที่บอกเราตอนนี้คืออะไร นะครับ บอกเราว่า เมื่อโมเสสเมื่อยล้า แอโรนกับเฮอ ก็ช่วยพยุงยกแขนขึ้นไว้ สิ่งนี้บอกเราตรงๆว่าเราทุกคนมีความสามารถแน่นอน มีความพร้อมที่จะทำ แต่ข้อจำกัดของเราก็คือ ร่างกายของเราบางครั้งอารมณ์ของเราบางครั้งทัศนคติของเราบางครั้งจิตใจของเราเราต้องการผู้ช่วยไหม ผู้นำต้องการอาโรนกับเฮอไหม ต้องการแน่นอน หัวหน้า ต้องการ ผู้ปฏิบัติงานด้วยกันที่เป็น อาโรนกับเฮอไหม ต้องการเพราะฉะนั้นความเป็นจริงของชีวิตในแต่ละวันของเราก็คือการที่เราต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันงานของเราจึงจะสำเร็จนะครับ โยชูวาก็ปราบอามาเลกกับประชาชนของเขาพ่ายแพ้ไปด้วยคมดาบ แสดงว่า พระคัมภีร์ที่เตือนเรามาเป็นเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ แต่ถ้าเราเชื่อมโยงเพราะพระคัมภีร์เตือนให้เรารู้จักการดำเนินชีวิตในปัจจุบันในแต่ละวันด้วยแนวทางที่พระเจ้าต้องการให้เราทำให้ประสบชัยชนะประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้น สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นก็คือ ทุกคนทำตามหน้าที่ของตนเอง ให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้รู้บทบาทรู้หน้าที่นะครับ ในพระธรรม2โครินธ์บอกไว้ว่าขอบพระคุณพระเจ้าผู้ทรงนำเราเสมอมาโดยพระคริสต์ ที่ไหนที่มีผู้นำที่ดีผู้นำที่ พร้อมที่จะทำสิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นประโยชน์แล้วมีพระเจ้ามีองค์พระเยซูคริสต์ สถิตอยู่ด้วย เป็นสองเกลียวเชือกที่ดีมากๆอยู่แล้วแต่ก็ยังพึ่งเกลียวที่3นะครับ และเมื่อเราทำงานสำเร็จแล้วพระเจ้าก็จะ ว่าเราเป็นผู้ที่ใช้การได้และในพระธรรมตอนนี้พระเจ้าก็จะประทานกลิ่นหอม มีหลายๆคนถามว่าเวลาเราได้ชัยชนะแล้ว เราอยากที่จะมีความรู้สึกที่ดีๆไหม ผู้ที่อยู่ด้วยกันที่ดีๆเวลาเราอยู่ด้วยกันในความรู้สึกดีๆ ถ้าเราอยู่ในท่ามกลาง กลิ่นหอมกลิ่นที่เรารู้สึกสบายใจเราจะมีความรู้สึกที่ดี ผมเชื่อเลยว่างานของเราแต่ละวันเราต้องการกำลังใจและพระเจ้าก็ประทานกำลังใจให้เราเป็นผู้ที่ใช้การได้เป็นผู้ที่มีภาพลักษณ์ที่ดีเป็นผู้ที่มีความรู้สึกที่ดีกับทุกๆคนและทุกๆคนก็มีความรู้สึกที่ดีที่จะอยู่กับเรา โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนเป็นสถานที่เป็นสมรภูมิ เป็นอะไรก็ตามที่เราสามารถที่จะทำงานร่วมกับคน ที่มา หาเราอยู่กับเราหรือบุคคลที่ต้องการอะไรจากเราและเราสามารถจะตอบสนองได้ด้วยการทำงานร่วมกันและด้วยการทรงนำของพระเจ้าเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นพระธรรมที่บอกเราเลยว่าพระเจ้าจะประทานชัยชนะให้เรานะครับ อีกอันหนึ่ง ด้วยเห็นว่า ฤทธิเดชของพระองค์ได้ให้สิ่งสารพัดแก่เราที่จะให้มีชีวิตและมีธรรมโดยรู้จักพระองค์ ทรงเรียกเราด้วยพระสิริและความล้ำเลิศของพระองค์ ถ้าเราเปรียบเทียบการทำงานของเราแล้วนี่พระเจ้าทรงเรียกเราให้มาทำงานในสถานที่นี้แต่พระองค์จะให้ สิ่งสารพัดแก่เรา เราอาจจะมองดูว่าขณะนี้เรามีความขาดแคลนหลายสิ่งหลายอย่างแต่ถ้าเราเชื่อมั่นและวางใจในพระเจ้า เราทำส่วนของเราให้ดีที่สุด และพระเจ้าจะประทานสิ่งที่ต้องการให้เรา ท้าทายท้าทาย ทุกครั้งที่เรารู้ว่าเราขาดอะไร และเราต้องพึ่งพระเจ้า และช่วงนั้นถ้าเราทำเต็มที่ของเราเราจะเห็นพระคุณ ความรักของพระเจ้าที่จะช่วย เหมือนกับครอบครัวไหนที่มีลูกลูกทำอะไรเต็มที่แล้วพ่อแม่คอยเฝ้าดูอยู่ เพื่อให้ลูกพัฒนาได้แข็งแกร่งได้ แล้วคอยเติมให้คอยช่วยให้ได้สิ่งที่ลูกต้องการจนกระทั่งลูกทำความสำเร็จลูกจะเติบโตขึ้นอย่างมั่นคงและมีความภูมิใจในตัวเองรวมทั้งมีการขอบพระคุณ พ่อแม่ ที่ช่วยตอบสนองช่วยให้สิ่งต่างๆที่เราจำเป็นในการดำเนินชีวิต ผมเชื่อเลยนะครับสถานการณ์ของโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนปัจจุบัน และอนาคต ต้องการพระคุณของพระเจ้า ต้องการสิ่งที่เราเองทำสุดกำลังแต่สิ่งที่เราทำไม่ได้หรือเหตุการณ์อะไรก็ตามที่นอกเหนือจากความสามารถของเราพระเจ้าจะช่วยเราอันนี้เป็นพระสัญญานะครับ ทีนี้ทุกครั้งที่เราทำงานเนี่ยเวลาเราทำงานเนี่ยความไม่พอใจกันมีไหม ความไม่ถูกใจมีไหม มีทุกวัน เพราะฉะนั้น พระธรรมตอนนี้เตือนเราไว้ว่ายังไงเวลาที่เราทำงานและไม่ถูกใจกันเนี่ยอย่าโกรธคนนะครับ เพียงแค่ว่าไม่ชอบไม่พอใจพฤติกรรม ไม่พอใจการแสดงออกอันนี้จะทำให้เราไม่ได้คิดว่าใครทุกคนที่อยู่กับเราวันนี้ เป็นฝ่ายตรงข้ามเราเลยแม้แต่น้อยแต่เพียงแค่ว่าเราต้องรู้ว่าเราต้องพยายาม ตอบสนองหรือพยายามบริหารตัวเราเองกับพฤติกรรมที่แต่ละคนแสดงออกมาด้วยพฤติกรรมของเราที่น่าจะเป็นการทรงนำของพระเจ้าที่จะให้เราตอบสนองมีการวินิจฉัยมีการตัดสินใจที่ถูกต้องไม่ใช้อารมณ์โกรธไม่ใช้อารมณ์ไม่พอใจ ทำได้ไหม ทำได้แต่ยากไหม ยากมากใช่หรือเปล่าครับยากมาก ยากมากผมเองก็ยอมรับนะครับ หรือมีคนบอกว่ายิ่งอายุเพิ่มขึ้นความอดทนยิ่งน้อยลง <laughs> เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า แต่จริงๆแล้ว ถ้าเมื่อไหร่เราคิดว่า ใครที่ปฏิบัติต่อเราเนี่ยเขามีความต้องการอะไรที่เราควบคุมเขาไม่ได้เลย เขามีอารมณ์ยังไงเราควบคุมเขาไม่ได้ แต่สิ่งที่เราควบคุมได้คืออะไร อารมณ์ของเราใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นในพระคัมภีร์เตือนเราเสมอว่าถ้าเราสามารถที่จะคิดถึงทางเลือกของการปฏิบัติต่อกัน โดยที่ไม่โกรธไม่ใช้อารมณ์ มีความนิ่ง เราเองทุกครั้งที่มีความนิ่งเวลาที่มีความไม่พอใจ ผมเชื่อว่าเราจะแก้ปัญหาได้อย่างราบรื่นขึ้น และไม่เกิดปัญหาบานปลายที่ตามมา ตรงนี้แสดงว่าพระธรรม ทุกตอนมีแนวสอนให้เราสามารถที่จะใช้ความคิดได้อย่างเหมาะสมที่สุดนะครับ เวลาเจรจาต่อรองก็เหมือนกัน ถ้าเราไม่โจมตีกัน เราพยายามแก้ไขปัญหาที่จะต้องสร้างข้อตกลงที่เป็นประโยชน์กับทั้งสองฝ่ายก็เหมือนกับเราคิดในพระธรรมตอนนี้ ไม่คิดว่าอีกฝ่ายหนึ่ง อะไรวะ <laughs> หรือว่าเป็นมารหรือเป็นคนที่เอาเปรียบเป็นคนที่ขี้โกงเป็นคนที่โหดร้าย ถ้าเราไม่คิดอย่างนั้นท่าทีของเรา ก็จะนิ่งลงก็จะนิ่มลง และก็จะสามารถที่จะให้อีกฝ่ายหนึ่งต้องระมัดระวัง ต้องรู้สึกที่จะ ให้เกียรติเราบ้างนะครับเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราทำงานต่อกันนี่ผมยังเชื่ออยู่ว่าณปัจจุบัน โรงพยาบาลยิ่งเป็นสถานที่ที่ทุกคนแสดงอารมณ์มากขึ้น <laughs> โดยที่เราเองเราห้ามเขาไม่ได้แต่เรา พยายาม อดทนอดกลั้นแล้วบังคับใจตัวเราเองให้ได้นะครับอันนี้เป็นพระธรรมที่เตือนเราว่าเราน่าจะทำลักษณะนั้นนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ขอบคุณทางทีมงานที่เอาเพลง เชือกสามเกลียวมาร้อง กษัตริย์โซโลมอนซึ่งได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ มีสติปัญญาดีมากๆพระองค์ก็ยอมรับเลยว่า งานต่างๆนั้นนะครับต้องมีทีม ต้องมี ผู้ที่ร่วมงานกับเรา สิ่งที่ถามตัวเราเองก็คืออย่างนี้ นอกจากมีความมีเป็นทีมแล้วพอเรามีเป็นทีมพระธรรมตอนนี้เตือนเราไว้ว่าทุกครั้งที่เราจะทำงานถ้าเราอธิษฐานขอพระเจ้าช่วย เราจะได้ประโยชน์ และทุกครั้งที่เรา มีความรู้สึกที่ ว่าเราอาจจะทำไม่ได้ ช่วงนั้นยิ่งเป็นช่วงที่เราจำเป็นจะต้องอธิษฐานมากขึ้น และเราเองเราก็จะได้ประโยชน์นะครับถ้าอยากจะสรุปพระธรรมที่ เรา พูดกันในวันนี้มาเป็นบทเรียนสอนใจของเราว่าในการดำเนินชีวิตของเราในแต่ละวันเราจะผ่านบางสิ่งบางอย่าง ที่ไม่พึงประสงค์และพอเราผ่านสิ่งต่างๆเหล่านั้นความสำเร็จของเราหรือชัยชนะของเราก็คือความตั้งใจทำงานของเราให้ดีที่สุดบวกการอธิษฐาน ไปคู่กัน นะครับ ไปคู่กัน แล้วเชื่อว่าพระเจ้าจะช่วยเราให้เราผ่านพ้นไปได้นะครับ ทุกคนต้องทำหน้าที่ ตรงตามบทบาทให้ดีที่สุดอันนี้จำเป็นไหม พวกเราว่าจำเป็นไหม และการทำหน้าที่อย่างดีที่สุดนี่ จะมีคนอ่านบทบาทของเราไหม จะมีคนสังเกตเราไหม เราเองแสดงบทบาททุกวันนะครับผมเชื่อเลยว่าเราทุกคนเนี่ยอยู่ในสายตาของผู้ชมเยอะมาก <laughs> โดยเฉพาะยิ่งผู้ที่มีตำแหน่งหรือมีการตัดสินใจที่สำคัญมากๆยิ่งอยู่ในสายตามากๆเลยนะครับและถ้าเราแสดงบทบาทของเราให้ดีที่สุด พระเจ้าจะช่วยเรา ผู้นำสำคัญไหม พวกเราว่าผู้นำสำคัญไหม ดูสังคมไทยสิครับว่าผู้นำ สำคัญไหม มีคนบางคนบอกว่าอัญมณีกับก้อนกรวด <laughs> โอ้โห ลำบากมากเลยเราจะถูกเปรียบเทียบตลอด แล้วถ้าเราทำดีเราควรจะเป็นอะไร ก้อนกรวดหรืออัญมณี พระเจ้าต้องการให้เราเป็นก้อนกรวดหรือเปล่า พระเจ้าไม่ต้องการให้เราสะดุด พระเจ้าไม่ต้องการให้เราไปอยู่ในรองเท้าของใครแล้วเขาเดินไม่ได้เลยอ่ะ ก้อนกรวด ท้าทายไหม แต่ผู้นำมีข้อจำกัดไหม ถ้าผู้นำที่คิดว่าตัวเองไม่มีข้อจำกัดมาอ่านพระธรรมตอนนี้จะรู้เลยว่าโมเสสยกไหวไหม ประเดี๋ยวเดียวก็แย่แล้ว <laughs> ทั้งวันน่ะคุณทำไหวไหม เพราะฉะนั้นในความเป็นจริงเราทุกคนมีข้อจำกัดไหม มีไหม มีคนนิ่งๆคิดว่าน้อยมาก <laughs> ไม่น่ามี อันนั้นแสดงว่าน่ากลัวมากๆเลยนะครับ <laughs> ทีมงานสำคัญต้องมีและต้องเป็นหมายความว่าไง ถ้าถามพวกเราตรงๆงานของโมเสสงานของพระเจ้าที่สำเร็จ อาโรนกับเฮอสำคัญไหมสองคนที่ช่วยคนละแขนสำคัญไหม สำคัญไหม ต้องมีไหม ต้องมีเราอยากมีไหม เธอช่วยเป็นอาโรนให้ฉันหน่อยเธอช่วยเป็นเฮอให้ฉันหน่อย คนไหนอายุน้อยกว่ากัน เดา เฮออายุน้อยกว่าเราต้องการทั้งคนอายุน้อยอายุมากไหมที่จะช่วยเรา สองช่วงอายุมีความต่าง ในประโยชน์ไหม ขอบคุณ <laughs> ขอบคุณ เพราะว่าบางครั้งเราไปแค่เขาเรียก stereotype เหมาเอาว่า คนแก่ก็แบบ <laughs> คนอายุน้อยก็แบบนี้อันนั้นเป็นทัศนคติที่อย่าทำเลย อีกคำถามหนึ่งที่สำคัญกว่านั้น ในขณะที่เราต้องการอาโรนกับเฮอ เราสามารถจะเป็นอาโรนหรือเฮอได้ไหม ได้ไหม ขอบคุณ ขอบคุณพระเจ้า ถ้าเราเป็นได้ปัญหาในที่ทำงานของเราจะน้อยลง ความไม่พอใจยังคงอยู่ในบางเรื่องผมเชื่อว่าอย่างนั้น แต่ถ้าเราเข้าใจมีทัศนคติที่ดีต่อกันนี่คนละเรื่องเลยนะครับหนังคนละม้วน เมื่อไหร่เราทำงานด้วยทัศนคติที่ดีต่อกันแม้ว่าจะไม่เห็นด้วย หนังคนละม้วนจริงๆนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเรารู้ว่าทีมงานสำคัญ ต้องมีและต้องเป็น เรา อยู่ในทั้งสองบทบาทหลายๆครั้งเราขอหลายๆครั้งเราเป็น นะครับก็สร้างสมดุลให้ดีๆนะครับ เป้าหมายของเราถ้าเรามีความสามัคคี เป้าหมายร่วมกันอันนี้เป็นอันหนึ่งที่พระเจ้าต้องการให้เชือกสามเกลียวต้องไปทางนั้น เราทั้งสามเกลียวต้องผูกพันกันแล้วต้องไปทางนั้นไปทางเดียวกันอันนี้จะเป็นประโยชน์กับเรามากที่สุด ก็สรรเสริญและขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์มีคำสอนในแต่ละเหตุการณ์ ต่างยุคต่างสมัย ต่างสถานการณ์แต่จะสอนใจเราว่าเราเองจะต้องดำเนินชีวิตในสถานการณ์ที่เราคิดเราอยากจะไปแต่จำเป็นต้องผ่านทางนั้น <laughs> ต้องมีผู้ร่วมงานแบบนั้นมีผู้ที่อยู่กับเราแบบนั้นเราจะหาทางเลือกได้ดีอย่างไร ท้าทายในแต่ละวันนะครับถ้าเราหาทางเลือกได้ดีเชื่อฟังและทำตามพระวจนะของพระเจ้าเราเองก็จะได้รับใช้บนเงื่อนไขของพระเจ้าแล้วเรารับพรแน่นอนรวมทั้งลูกหลานของเราด้วยและผู้ที่ทำงานร่วมอยู่กับเราครอบครัวของเราขอเราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาขอบพระคุณพระองค์สำหรับ คำสอนที่เตือนให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้ระลึกถึงการทรงนำของพระองค์พระคุณของพระองค์และการพร้อมที่จะรับรู้ข้อจำกัดของตัวเองและแต่พร้อมที่จะทำในทุกสิ่งทุกอย่างที่สามารถที่จะกระทำได้และขอพระองค์เจ้าได้ทรงโปรดให้ทุกวันได้เป็นเหตุการณ์ที่ดีที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะต้องผ่านและได้ทำที่เป็นที่ถวายเกียรติยศต่อพระองค์เจ้าขอได้ทรงโปรดอวยพระพรทุกคนที่ผ่านเข้าออกในโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนแห่งนี้ด้วยขอบพระคุณในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระเจ้าอวยพรครับ